แล้วก็ได้รับความเข้าใจที่แท้จริงจากผู้ใหญ่
อืม
ดังนั้นอีกประเด็นตะกี้ที่คุณพี่ท่านนี้บอกอะค่ะ มันด้านนู้นค่ะด้านล่าง
คุณพ่อคุณแม่ฮะพ่อแม่ศึกษาฮะ
ค่ะ น่าสนใจตรงที่โรงเรียนพ่อแม่อะค่ะเพราะจริงๆแล้วก็เห็นไหมก็กลับมาสู่ที่ค่านิยมแล้วก็สังคมอีกว่า
ฮะ อืม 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 อืมอืม
สุดท้ายแล้วก็เป็นเพราะว่า พ่อแม่อาจจะมีความเข้าใจที่
อืม
ไม่ตรงกันหรือว่ายังมีความรู้ในส่วนนี้ไม่มากพอ
ครับ อืม ครับ
เราที่นะอยู่นั่งตรงนี้อยู่ในกรุงเทพ
ฮะ อืม
หรืออยู่ในเมืองก็จะเห็นแต่อาจจะเห็นในสิ่งที่ดีๆหรือว่าฉันก็ว่าฉันมีความรู้แล้ว
อืม อืม
แต่ถ้ายิ่งออกไปข้างนอกเข้าไปใหญ่เนี่ย
อืม
ก็จะเห็นเลยว่าเขาไม่ได้มี
ความเข้าใจ
ความเข้าใจในแบบอย่างที่เรามี
ฮะ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าจะ
ฮะ
นำมา
เป็นโจทย์เนาะ
ใช่ค่ะว่า พ่อแม่ก็น่าจะมีส่วนในการที่พัฒนาการศึกษาโดยที่พ่อแม่ก็ต้องเข้าใจลูกอย่างแท้จริงด้วยเหมือนกัน
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วการที่เรามีพ่อแม่แบบนี้ไม่ใช่เป็นผลจากอะไรเลยก็คือผลจากการศึกษาที่จัดมาก่อนหน้านี้
ใช่
ในการสร้างคนเจนนี้ขึ้นมาแล้วก็ถ้าเราปล่อยให้การศึกษาเป็นอย่างนี้ต่อไปไอ้ความคิดแบบนี้ก็จะถูกผลิตซ้ำอยู่ในสังคมรอบตัวเราต่อไปนะครับถัดไปครับใครดีครับผมครับ เชิญครับภูมิครับ
ก็จริงๆไม่มี authority ตัวผมนี่ดูไม่ค่อยมีพูดไม่มีน้ำหนักเลยในเรื่องนี้ <laughs> แต่ว่า ก็คุยกับอาจารย์ฮูกนะว่าเราอยากให้ เห็น การศึกษาที่เคารพผู้เรียน
อืม
เห็นความเป็นมนุษย์ของผู้เรียนแล้วก็แบบ ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญมากโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ความรู้มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับความจริงของความรู้เนี่ยมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วยุคนี้มันเปลี่ยนเร็วมากๆมากๆมากๆจนแบบผมกับเพนกวินเนี่ยอาจจะอายุห่างกันกี่ปีวะไม่รู้อะแต่ว่าเรารู้สึกว่า <laughs> ระยะห่างเราสูงมากแบบเจนห่างกันไม่ถึง10 ปีมั้งแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราแตกต่างขนาดนี้อะไรเพราะงั้นการรับฟัง ผู้เรียนหรือว่าการรับฟังคนที่อายุน้อยกว่าเราหรือคนละเจนกับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมไม่งั้นก็ จะเกิดปรากฏการณ์ที่แบบ เราต้องมานั่งฟังผู้ใหญ่ที่เขาใช้ความรู้ชุดเก่าๆที่มันอาจจะ
อืม
work ในยุคสมัยเขาแต่ยุคสมัยนี้มันไม่ work อีกแล้วอะไรเงี้ยครับใช่
อืม ครับขอบคุณครับเคารพผู้เรียนเคารพเสียงของคนที่จะอยู่กับสังคมที่ถูกสร้างขึ้นผ่านการศึกษาครับผมเชิญเลยครับโฟกัสครับ
ครับ ก็อยากมองเป็นการศึกษายาวๆครับมองทั้ง3ประเภทเลยเดี๋ยวไล่จากการศึกษาในระบบก่อนที่อยากให้เป็น
อืม อืม
นะครับรู้สึกว่าทุกวันนี้เด็กไทยเรียนหนักเกินนะครับแม้กระทั่งคนสอนเองยังรู้สึกว่าเรียนเยอะไปปะวะนะครับก็รู้สึกว่าอยากให้การผมชอบคำว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะถึงแม้ว่าวิธีปฏิบัติมันจะไม่ใช่ก็เถอะ
ชอบคำใช่ไหมชอบคำนี้
ผมชอบคำเขามากเลยแต่วิธีปฏิบัติมันไม่ใช่
ชอบคำและคอนเซปต์นี้นะแต่วิธีการมีคำถาม
คอนเซ็ปต์ดีมากเลยครับแต่ว่าวิธีปฏิบัติ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะฮะ ก็อยากให้อันนี้มีโอกาสได้คุยกับที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ก็คืออาจารย์วีระเทพ
อืม
ผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นนักการศึกษานอกระบบคนหนึ่งที่กำลังทำงานในการศึกษาในระบบ
อืม อืม
รู้สึกว่าการศึกษานอกระบบมันดีแล้วก็อยากเอามันมาผสมกันก็เลยถามอาจารย์เทพว่าอาจารย์ครับอาจารย์คิดว่ามันน่าจะทำได้ไหมครับ
อืม
อาจารย์เขาก็ตอบแบบ นักมนุษย์นิยมผมคิดว่ามันทำได้ <laughs> เขาจะมีความเรื่องของเขานะครับแล้วอาจารย์เขาผมก็ถามว่าแล้วมันจะเป็นยังไงเหรอครับผมคิดว่าเราควรจะสลับกัน
อืม
อะไรที่เป็นวิชาหลักเนี่ย อย่างเช่นพวกวิชาคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะพวกนี้ควรจะต้องเป็นวิชาเลือกที่เด็กจะต้องเลือกเองไปเลยแล้วเอาวิชาหลักที่เป็นวิชาที่เขาต้องใช้จริงๆเช่นสมมติคณิตกับการฝากเงินหรือคณิตกับการจัดการอะไรอย่างเงี้ยครับหรือทักษะชีวิตอะไรก็ตามพวกนี้ควรเป็นวิชาหลัก
อืม
แล้วเขาจะได้มีทักษะชีวิตจริงๆวิชาความเป็นพลเมืองให้รู้จักว่าประชาธิปไตยคืออะไรไอ้พวกนี้ควรจะรู้แล้วก็ควรเป็นวิชาหลักแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าใครอยากได้ห้องเรียนความเป็นเลิศเนี่ยตอนนี้ผมสมมติผมชอบเลขมากคุณจะได้เด็กที่มีความเป็นเลิศจริงๆเพราะว่าเขาสนใจจริงๆอันนี้คือการศึกษาในระบบที่นักการศึกษามองนอกระบบมอง
อืม อืม อืม
นะครับต่อมา การศึกษานอกระบบในไทยที่คิดว่าควรจะเป็นคือจริงๆแล้วเราทำงานเกี่ยวกับ ดูแลคนที่เขาพลาดโอกาสทางการศึกษาอยู่แล้วแต่ผมว่า ด้วยความพอมันเป็นของรัฐซะทีเดียวมันก็มีความสบายของคนที่ทำแล้วคนที่ทำก็ไม่ได้ดี ซะส่วนใหญ่อะครับจริงๆแล้วการศึกษานอกระบบที่ดียังมีอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าที่อยากให้เปลี่ยนก็คือทำให้มันดูเป็นแบบไม่ใช่สำหรับคนที่แพ้ครับแต่เป็นการศึกษานอกระบบคือการที่คุณเลือกว่าคุณจะเรียนอะไร
อืม อืม ฮะ
การที่เราไปเข้าอบรมเรียนวอลสตรีทจริงๆอันนี้ก็คือการศึกษานอกระบบ
อืม
นะครับผมรู้สึกว่าอยากทำให้การศึกษานอกระบบมันดูมีคุณค่าหรือภาพที่มันดีกว่านี้
อืม อืม
ส่วนการศึกษาตามอัธยาศัยก็คือ เรา รัฐน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องทำให้มันชัดเจนและมันดีขึ้นหมายความว่าคุณไม่ต้องเข้าไป ในห้องเรียนอะไรก็ได้แต่แบบคุณสามารถเรียนรู้ได้แม้กระทั่งการเข้าห้องน้ำที่แบบว่าการ กินอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
ผมชอบอันหนึ่งมากก็คือผมไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะมีเหมือนเป็นป้ายใบความรู้อะครับ การ กินอะไรทำให้
อ่า อ่า
ขับถ่ายดีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดีจังเลยนี่คือการศึกษาตามอัธยาศัยในห้องน้ำ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน
ทุกแห่งเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะ
ก็ ใช่มันกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ได้หรือ
ใส่ใจการสร้างสังคมการเรียนรู้
ไอ้ป้าย BTS นะครับที่เป็นที่จับ
อืม อ่า อ่า
เพิ่มพื้นที่โฆษณาอาจจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มพื้นที่ความรู้แบบจับไปแล้วก็อ่านไปมีความรู้ไปจับคนอื่นต่อจับไปเรื่อยๆ <laughs> ก็น่าจะดีอันนี้รัฐน่าจะช่วยครับรู้สึกว่าการศึกษาไทยน่าจะทำอะไรให้คนไทยเข้าถึงได้มากขึ้นหรืออาจจะทำแบบญี่ปุ่นก็ได้ครับที่แบบว่า
อืม
เป็นบัตรประสบการณ์ที่แบบว่าคุณไปเรียนที่นี่มาแล้วก็เอาประสบการณ์หลายๆอันมาแล้วก็ได้ใบ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ครับผมครับส่งต่อไมค์มาที่พี่ไอซ์แล้วครับผมไอซ์ครับครับ
จริงๆเห็นด้วยกับพี่กุ๊กกักนะครับ ก็คืออยากให้ทุกที่เนี่ยเป็นแหล่งสำหรับการเรียนรู้นะครับ แต่ส่วนตัว อยากให้การศึกษาเป็นยังไง อยากให้ไม่ว่าจะมีนโยบายอะไรอะครับ ที่ออกมา อยากให้เขาคิดนิดนึงว่าแบบคือให้ถามความต้องการของเด็กจริงๆก่อนไม่ใช่ว่าแบบผู้ใหญ่คิดเองว่าอันนี้ดีแล้วก็เอามาใช้เลย
อืมอืม ฮะ
เนี่ยครับผมคิดว่ามัน คือถ้าเขาแบบศึกษาจริงๆว่าเด็กต้องการอะไรมันก็จะทำให้แบบนโยบายที่ออกมาเนี่ยมันตอบสนอง
ฮะ อืม
ความต้องการของเด็กจริงๆ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมก็อยากให้มีก็คือแบบทำไงอ่ะคือแบบเด็กไม่จำเป็นต้องเรียนเยอะอะครับแต่สามารถมีประสิทธิภาพได้อันเนี้ยก็น่าสนใจ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะฝากก็คือว่า ครูอะครับ
อืม
คือไม่ใช่แค่สอนวิชาการอย่างเดียวแต่ว่าแบบคืออยากให้ใส่ใจเด็กจริงๆ
อืม
เพราะว่า จากประสบการณ์ฝึกสอนนะครับ แบบคือเด็กบางคนแบบ มีปัญหาไม่อยากมาโรงเรียนแล้วแบบ
อืม
ผมประจำชั้นกับครูท่านหนึ่งผมว่าเขาดีมากคือเหมือนเขาตามไปดูถึงที่บ้านเลยอะครับเหมือน
อืม
เด็กที่บ้านมีปัญหานะครับเขาก็แบบพยายามแบบหาทางให้เด็กคนนี้มาเรียน
อืม ฮะ
จนได้อะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบครูแบบคือถ้าเขาใส่ใจเด็กจริงๆ
อืม อืม
มันก็จะทำให้แบบเด็กคนหนึ่งหรือเด็กหลายๆคนไม่สามารถไม่หลุดออกจากนอกระบบไปอะครับ
ครับผมครับครับต่อที่ยีราฟครับผมการศึกษาแบบไหนที่ยีราฟคิดว่าสังคมไทยกำลังต้องการตอนนี้
ครับถ้าพูดถึงการศึกษาแบบไหนเป็นคำถามว่าการศึกษาแบบไหนคือสังคมไทยต้องการผมจะตั้งคำถามคำถามหนึ่งที่มาตอบมาเป็นคำถามนอกจากคำถามนี้ก็คือการศึกษาแบบไหนก็คือ
อืม อืม
สังคมไทยแบบไหนที่เราอยากจะเห็น
อืม
ฮะคือคำถามเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยผมก็เลยคิดว่าคำตอบก็คือการศึกษาที่ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย
อืม
คือคำตอบของการศึกษาที่ควรจะเป็นแต่ว่าเรื่องของ กระบวนการที่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย
อืม อืม
มันมีหลายหลาย solution มากๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะแก้จากทางไหน
อืม อืม
จากทางนโยบายไหมจากทางครูไหมจากโรงเรียนไหมหรือว่าจากทางผู้ปกครองไหมอันนี้เนี่ย
อืม อ่า
มันจะต้องแก้ไปด้วยกัน
อืม
ฮะแล้วก็ สิ่งที่จริงๆก่อนหน้าที่ผมจะ มาร่วมเสวนานี้ตอนที่อาจารย์เชิญมาครับผมมีคำถามหนึ่ง
ฮะ อืม
ที่อยู่ในใจนานมากแล้วก็คือ เรามาเสวนาตรงนี้
อืม
พอเสวนาเสร็จเนี่ย
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น ฮะอันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจผมมากว่าเอ้ยเราจะเสียเวลามาหรือเปล่า
อืม
ก็เลยอยากจะฝากเป็นคำถามคนด้วยครับว่า เรามาฟังแล้วเราได้กระบวนการคิดอะไรบางอย่างไป
อืม
เราได้ตกตะกอนอะไรบางอย่างไป
อืม
อยากจะให้ ทุกคนครับ
อืม
ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
คือการที่เรามาคิดเรามาพูดคุยเราได้ถกเถียงกันเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายที่ในสังคมไทยแต่ว่าคนที่ลงมือทำจริงๆเนี่ยมีน้อยมาก
อืม อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือประเด็นอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็น point ที่เราจับได้สามารถลงมือทำได้ให้ลงมือทำครับ
อืม ครับ
ก็อย่าจบแค่วันนี้แล้วก็กลับบ้านนอนตื่นมาพรุ่งนี้เหมือนเดิมฮะ ก็ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับมาที่กระติบเลยฮะกระติบนี่คำถามเมื่อกี้คำถามเดิมด้วยนะแล้วก็มีมุมนึงเพราะกระติบนี่เป็นเลขาธิการกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยเป็นเด็กไทยที่สนใจประเด็นการศึกษาการศึกษาแบบไหนที่กระติบอยากเห็นแล้วก็ในมุมของกลุ่มที่กระติบกำลังทำงานอยู่กลุ่มกระติบกำลังขับเคลื่อนเรื่องอะไรอยู่อยากให้ช่วยสื่อสารด้วยฮะ
อ๋อค่ะก็การศึกษาที่ติ๊บอยากเห็นนะคะก็มองในฐานะนักเรียนเนี่ยหนูก็อยากได้การศึกษาที่มีครูแบบเนี้ยค่ะก็คือมีครูที่
อืม
ตั้งใจในเรื่องของการเรียนการสอนมากกว่าเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็เข้าใจเด็กแล้วก็เห็นความแตกต่างของเด็กอะค่ะ
อืม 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 อืมอืม
ส่วนการศึกษาที่หนูอยากเห็นแล้วก็เพื่อนๆทั้งในกลุ่มแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากเห็นเลยก็คือเรื่องของ
อืม
การศึกษาที่ เน้นอัตลักษณ์ในตัวเด็กอะค่ะ
อืม
ก็คือเห็นว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีความแตกต่างกันในด้านของความคิดแล้วก็เบื้องหลัง
อืม ครับ
แล้วก็
อืม
เราจะทำยังไงให้เด็กทุกคนเนี่ย เออ ยังไงอะมีความสามารถพัฒนาสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือว่าพัฒนาความสามารถความฉลาดของตัวเองได้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ลดความเป็นมนุษย์ของเด็กอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่พวกหนูอยากเห็น
ครับผมขอบคุณครับมาที่อัลฟาฮะเดี๋ยวจบที่เพนกวินนะครับการศึกษาแบบไหนที่อัลฟาอยากเห็นครับ
คือหนูคิดว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาเลยนะคะ หรือปัญหาในเมืองไทยหรือสิ่งที่เมืองไทยกำลังทำอยู่ก็ตาม มันไม่สามารถพัฒนาได้เลยถ้าเกิดว่าคนในชาติของเราคิดไม่เป็นค่ะ
อืม
ดังนั้นการศึกษาที่สังคมไทยต้องการหนูคิดว่ามันเป็นการที่สามารถทำให้เด็ก
อืม
ใช้ความคิดเป็น
อืม
ใช้ critical thinking เป็น
อืม
ให้แบบ หรือที่หนูวางแผนไว้นะคะ ก็อยากจะเห็นว่าสักคาบหนึ่งในสัปดาห์ก็ได้ จะมีคาบที่นักเรียน หรือคุณครูได้มานั่งคุยด้วยกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ
อืม
เรื่องต่างๆ ให้ทุกคนได้มาแชร์ความคิดแล้วก็ออกความคิดเห็นกันว่า เรื่องนี้แต่ละคนคิดยังไง คุณครูคิดยังไง นักเรียนคิดยังไง
อืม
แล้วก็ได้เห็นมุมมองที่มันแตกต่างกันระหว่างแต่ละบุคคลนะคะ
อืมครับ
หนูคิดว่าวิธีการนี้มันจะเป็นการแบบนอกจากเราจะได้เห็นว่าคนอื่นเขามีความคิดยังไงแล้วบ้าง
อืม
เรายังแบบ ได้เรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับทุกคนนะคะ ให้เห็นว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันยังไงอะค่ะ
ครับครับขอบคุณครับมาจบที่เพนกวินฮะแล้วเดี๋ยวผมคงขออนุญาต wrap up ส่งท้ายนะครับ ยืนแล้วนะฮะ <laughs> ครับ
ผมไง จริงๆแล้วการศึกษาไทยที่อยากเห็นเป็นยังไงพูดให้จบ ห้างปิดก่อน เอาเป็นว่าเอาที่ตรงกับอารมณ์ตัวเองที่สุดตอนนี้แล้วกันครับ
ฮะ
การศึกษาผมว่าการศึกษาที่ดีมันต้องยุ่งกับชีวิตเด็กให้น้อยที่สุดนะครับ
อืม
คือทุกวันนี้ผมใช้เวลาทั้งหมด จริงๆก็ต้อง7 ชั่วโมงแต่ส่วนมากทุกคนก็อยู่ไม่ค่อยครบ
อืม อืม
ก็สัก7-8 ชั่วโมงต่อวันในการที่จะเอาเวลามาทิ้งไว้ในโรงเรียน
อยู่โรงเรียน อืม
โดยที่โรงเรียนไม่ได้สอนให้ผมรู้ในสิ่งที่ผมต้องการจะรู้
อืม อืม
อ่ะผมบอกก่อนผมชอบประวัติผมชอบวิชาประวัติศาสตร์โดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์ล้านนาระบบเหนือ
อืม
แต่แน่นอนว่าผมว่าการที่ผมต้องเอาเวลาไปเรียนกับวิทยาศาสตร์มาเรียนเรื่องแก่นโลกมีกี่ชั้น แผนภูมิต้นไม้เขียนยังไงนี่มันไม่ได้ช่วยให้ผมเข้าใจว่าทำไมเมืองเชียงใหม่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมอะ
อืม
เนื้อออกไหมฮะ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่ expect ว่าการศึกษาไทยมันจะตอบโจทย์ทุกคนได้
อืม ไม่ อ่า
โรงเรียนผมมี 4,500 คนผมไม่เชื่อว่านักการศึกษาคนไหนจะทำให้โรงเรียนสอนทุกอย่างที่ทุกคนอยากเรียนได้
อืม
วิธีการที่อาจจะดีกว่าในการแก้ไขอาจจะไม่ใช่การเอาโรงเรียนไปสอนทุกอย่างที่เด็กอยากเรียนแต่อาจจะเป็นการเข้าไปยุ่งกับเด็กให้น้อยที่สุดเพื่อให้เด็กจะได้มีเวลาเอาตรงเนี้ย
อืม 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 อืม
ไปทำอย่างอื่น
อืม
ซึ่งถ้าระบบ มันไปถึงขั้นนั้นแล้วเด็กที่ต้องการอย่างนี้เขาจะได้ไม่ต้องไปหาวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการโดดไป
อืม อืม อ่า
เวลาคงจะหมดแค่นี้แต่ว่า จริงๆเราก็ต้องตอบอะไรให้มันสรุปทุกคนมา
อ่า
จริงๆแล้วผมจะพูดคำคมๆขึ้นมาถึงแม้จะไม่เกี่ยวกับที่พูดมาเลยก็ตาม
อ่า อ่าโอเคอ่ะส่งท้ายคำคมมาครับ
การศึกษาต้องเป็นของทุกคน
อืม
การศึกษาเป็นของทุกคนโดยทุกคนเพื่อทุกคน
อืม
ไม่ใช่แค่ว่าทุกคนต้องได้รับการศึกษาแต่ทุกคนต้องเข้าไปเป็นเจ้าของการศึกษาและตอบและบอกได้ว่าการศึกษาตัวที่ตัวเองอยากได้มันคืออะไร
อืม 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 อ่า
เท่านี้แหละครับ
ผมครับ <laughs> โอเค ผมคิดว่าวันนี้มีประเด็นดีๆหลายประเด็นมากเราพูดถึงการเลือกสรรเฉพาะเรื่องสำคัญจำเป็นจริงๆที่ต้องสอนและเคารพในความไม่เหมือนกันของเด็กที่เปิดโอกาสให้เขาพบตัวเองใช่ไหมฮะแล้วก็พูดถึงการ คุณครูแบบที่กระติ๊บอยากเห็นไม่ได้อยู่ก็เกิดขึ้นมาเองมันก็มีกระบวนการในการกล่อมเกลามาถ้าเราอยากเห็นคุณครูแบบนี้เยอะเราก็ต้องพูดถึงกระบวนการกล่อมเกลาเพื่อให้เกิดคุณครูแบบนี้เยอะทำยังไงจะให้ระบบโรงเรียนเนี่ยรองรับคุณครูเหล่านี้ไม่ปล่อยให้เขา เหนื่อยล้าในระบบและกลายเป็นคุณครูอีกแบบหนึ่งเมื่ออายุผ่านไปวันนี้กั๊กก็ดีอะตอมก็ดีหรือ ยีราฟเนี่ยยังเป็นคุณครูรุ่นหนุ่มสาวยังอยู่โรงเรียนไม่ถึง10ปีแต่ถ้าระบบยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ20ปี30ปีเราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะผลิตซ้ำคุณครูที่เหนื่อยล้ากับระบบออกมาหรือเปล่าแล้วระบบมันจะเปลี่ยนไม่ได้ถ้าสังคมไม่ช่วยกันทำมันให้มันดีขึ้นถ้าอยากเห็นสังคมเป็นแบบไหนเมื่อกี้ยีราฟพูดประเด็นที่ดีมากเลยครับอยากเห็นสังคมเป็นแบบไหนเราก็ต้องดีไซน์การศึกษาแบบนั้นใช่ไหมฮะและการศึกษาแบบไหนล่ะครับที่ทำให้เด็กทุกคน มีความสุขในการไปโรงเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีในการไปโรงเรียนได้เข้าถึงคุณภาพการศึกษาจริงๆเราไม่ได้พูดถึงจำนวนเวลาในการไปโรงเรียนเราพูดถึงคุณภาพของเวลาในการที่จะมาอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าได้เรียนรู้กับเพื่อนๆขณะที่อยู่ที่โรงเรียนไม่จำเป็นต้องเฉพาะในวิชาที่เรียนเท่านั้นแล้วก็เมื่อกี้หลายๆคนพยายามทิ้งประเด็นว่าอย่าปล่อยให้ชีวิตการศึกษามันจบแค่ห้องเรียนแต่มันอยู่ทุกหนแห่งใช่ไหมครับอย่าปล่อยให้ชีวิตการไปโรงเรียนรบกวนชีวิตการศึกษาของเราผม ผมตั้งใจเชิญสะอาดมาเป็นแขกพิเศษมากๆเพราะว่าดูเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวกับพวกเราแต่จริงๆเขาคือคนหนึ่งที่คือผลผลิตของการศึกษามากๆนะครับคือค้นพบตัวเองได้การไปโรงเรียนคือส่วนหนึ่งของการศึกษาแต่เขาออกแบบชีวิตตัวเองด้วยการที่ไม่หยุดชีวิตไว้แค่คำตัดสินของครูไม่กี่คนหรือว่าโรงเรียนที่ออกแบบระบบมาไม่เอื้อต่อเขาแต่เขายังไปต่อด้วยการหาแรงบันดาลใจหาโอกาสต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างสะอาด เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ในสังคมนี้ทุกคน คนใกล้ตัวเราฮะจำเป็นต้องเริ่มทำงานแล้วก็เมื่อกี้ยีราฟได้ตั้งคำถามที่ดีมากๆคือเรามาฟังเสร็จแล้วเราจะกลับไปทำอะไรวันนี้สิ่งที่น่าดีใจมากคือผู้ฟังจำนวนมากเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนที่จะมีส่วนในการช่วยดีไซน์การศึกษาแบบนึงให้กับสังคมไทยแล้วก็เริ่มต้นที่คนใกล้ตัวของเราเวลาที่มีประเด็นทางการศึกษาที่สื่อสารออกมามันต้องการการถกเถียงพูดคุยแล้วก็พูดคุยกันวันนี้จริงๆในวงที่มานั่งฟังมีหลายคนเป็นนักนโยบายการศึกษาแอบฟังอยู่ด้วยแล้วก็มีคุณครูจำนวนมากที่อยู่ในวงนี้ด้วยผมคิดว่ามีประเด็นหลายๆประเด็นที่จะถูกสื่อสารต่อผ่านสื่อมวลชนที่มาวันนี้แล้วก็คำบอกเล่าจากผู้คนที่วันนี้มาเพียงแค่ท่านกลับไปแชร์สิ่งที่ท่านได้ปิ๊งแวบขึ้นมาจากการผู้ฟังวิทยากรทั้ง7คนที่มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มุมมองของท่านเองท่านก็มีส่วนในการสร้างวงกระเพื่อมในการตั้งคำถามกับการศึกษาว่าการศึกษาแบบไหนที่เราต้องการและสังคมที่ต้องการวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับเราคงมีโอกาสติดตามกันใน การสรุปสิ่งที่เราสื่อสารกัน วันนี้เรามีวิทยากร7คนขอเสียงตบมือให้กับน้องๆทั้ง7คนนะ